ฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการดูแลเรื่องโรคและแมลงศัตรูกุหลาบในช่วงฤดูหนาวค่ะ สำหรับแมลงศัตรูกุหลาบที่พบได้บ่อยในช่วงนี้คือไรแดง เนื่องจากเป็นแมลงศัตรูกุหลาบที่ชอบอากาศแห้ง วันนี้ทางฟาร์มนำเอาลักษณะอาการและการป้องกันและกำจัดมาฝากกันค่ะ ลักษณะอาการและการเข้าทำลาย ไรแดงจะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณหน้าใบทำให้ใบเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นซีดเหลืองใบไม่เขียวเป็นมันเหมือนใบปกติ เราสามารถสังเกตเห็นไรแดงได้จากฝุ่นผงสีขาวที่อยู่บนใบและใต้ใบ เพราะนั่นคือคราบของตัวอ่อนไรแดงที่ทิ้งเอาไว้หลังลอกคราบ ซึ่งมักพบที่หลังใบมากกว่า หากไม่รีบกำจัดจะแพร่ระบาดไปกับลมได้รวดเร็ว ทำให้กุหลาบใบเหลืองเพิ่มขึ้นสังเคราะห์แสงได้น้อยลงและใบจะร่วงในที่สุดค่ะ วิธีป้องกันและกำจัด 1. ให้หมั่นฉีดน้ำชะล้างใบทั้งบนใบและใต้ใบสม่ำเสมอทุกเช้า เพราะไรแดงไม่ชอบความชุ่มชื้น ซึ่งหากใบเปียกน้ำจะเป็นการช่วยตัดวงจรการระบาด และเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันการระบาดได้ดี 2. ฉีดพ่นผลิตภัณฑ์บ o แทนิกแอนตี้บัคป้องกันไว้สม่ำเสมอทุก 3-5 วันตลอดช่วงฤดูหนาว 3. หากเป็นมากๆ หรือพบการระบาดแล้วอาจฉีดพ่นบ o แทนิกแอนตี้บัคเพื่อกำจัดทุก 3 วัน และสลับใช้ผลิตภัณฑ์แบบเคมีตามความเหมาะสมเพื่อควบคุมการระบาดไว้ และหากควบคุมการระบาดได้แล้วให้กลับมาฉีดพ่นผลิตภัณฑ์บ o แทนิกแอนตี้บัคป้องกันไว้เพื่อเป็นการลดใช้เคมีได้ค่ะ สำหรับใบที่ถูกไรแดงรบกวนแล้วจะไม่หาย แต่เมื่อควบคุมการระบาดได้ใบใหม่จะดีขึ้น ช่วงเวลาที่ควรฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ป้องกันและกำจัดไรแดงแบบเคมีแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าและให้ใบแห้งก่อน 10 นาฬิกา และควรฉีดพ่นเดี่ยวๆไม่นำไปผสมกับผลิตภัณฑ์หรือปุ๋ยอื่นๆ เพราะอาจทำให้เป็นพิษกับพืชได้ค่ะ ในกุหลาบมีวิธีป้องกันและกำจัดโรคและแมลงศัตรูกุหลาบที่ทั้งง่ายและได้ผลดีก็คือเราต้องหมั่นตรวจสอบและคอยสังเกตใบกุหลาบที่ปลูกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะป้องกันความเสียหายให้เกิดน้อยที่สุด และเมื่อหากพบความผิดปกติก็ควรรีบกำจัดโรคด้วยการฉีดพ่นผลิตภัณฑ์ป้องกันและกำจัดให้ถูกชนิดและเหมาะสมกับโรคและแมลงตลอดฤดูกาลค่ะ นี่คือภาพตัวอย่างใบกุหลาบที่เป็นปกติไม่มีไรแดงรบกวนค่ะ สนใจวัสดุปลูกและผลิตภัณฑ์ดูแลกุหลาบครบวงจรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจปลูกกุหลาบปลูกความสุนทรี แล้วพบกับเทคนิคดีๆในการปลูกและดูแลกุหลาบในคลิปถัดไปนะคะ